ต่ายกระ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 ต่ายไอ้ทุยน้ำมันไก่ เอาเหี้ยเฮ้ยมันร้องใส่เหรอไก่เออ น้ำมันอะไร
ไอ้หมู ตาย
เฮ้ยมาป่าอุ้ยโดนหนึ่งสูงมาหรือมาป้าวะ
ตายแล้วตาย
เฮ้ยสวัสดีหมูน้อย โอ้โหวิ่งหนีครับอยู่ทำไมครับ วิ่งหนีครับ
นี่ป๊อปแน่ใจป๊อปเข้าเซิร์ฟสูงนะ
เออ no พี วี พี อันแรกอะ
อันที่สองแล้วเว้ย
อ่ะ อ้าว อ๋อโอเคโอเค อืม
ขณะนี้ได้ไม่ได้อยู่ในช่วง พี พี หรือหรือ พี เค ดีแล้ว
ฮะฮะ
ตกเป็นเดือน
อะไรอะไร
สี่เดย์
โอ้ยอ๋อกระดูกหักโอ้ยเดินช้าลงเลยอ่ะโอ้
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยก็เดินเท่าเดิมนะ
ยแหละ นะ
อ่ะ วันนี้มึงตายจริงนี่
<laughs>
ไปไปไปหาปลากัน
เป็นยังไงอ่ะ
เอาเนื้อไปแดกก่อน มัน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 โยนมันเอาของออกไงวะเอาเหี้ยมันโยนหมดเลย อ่า มันแบ่งไงวะสปิดนี่ไง
อืม
ปึ๊บโอเคแบ่งแล้วเอามารวมกันปึ๊บเอาให้ป๊อปไปปึ๊บอ่าโอเค
อืม ตอนยังไงอ่ะ
กด E ไง
อืม อ๋อ
แดกไปลากใส่ E ให้เรียกกด G กดเลข สี่ไปไป
อืม ยังเคี้ยวขนมอยู่เลย อือหือ โหเสียงก็เหมือนกิน
ตกมากเลย
โอ้
คน
ย
เป็นไรมึงเนี่ย
โดนตบไง
แขนแขนง่อยเหรอป๊อแขนง่อยเหรอ
ไหนเฟียสลองทำท่าแบบผมดิกดนั่งแล้วแบบเงยหน้าขึ้นฟ้า สูงสุดได้แค่นั้น
แขนง่อย แขนง่อย
เพื่ออะไร เมื่อกี้ใครเรียกเจ้านั่นว่าหมูเหรอ
มันไม่ใช่หมู
เฟียสเราลุมฆ่ามันได้ไหม
เอ้ยหมีมึงเห็นกูไหม ไม่เห็น
เห็นไหม อ้าว
เอาบักเหรอบักเหรอบักเหรอบักตบแม่งเลย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
มามามาร้องให้เอ้ย
อ้าว เนี่ย
เอ้ยตบไปด้วยตบไปด้วย ทีเดียวฟรี
เฮ้ ไม่เห็นได้เนื้อเลย
รอนี่น้องรอให้มันตายก่อน
เงียบอ้าวตีไม่โดนเงียบ อ้าวเงียบ อ่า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 
อ้าว บักนี่วะ
กิ่งไม้แห่งสัจธรรมที่ใครๆนั้นเขานับถือใช่ไหม
เฮ้ยนั่นปลา
แม่งใครมันมาด่ากันในเซิร์ฟวะ
โอ้ ใครด้วย
โอ้
ช่างแม่เถอะแม่งปิดพีพีอยู่
เอาเหี้ย รู้สึกอันตรายเมื่อเวลามันผ่านไปนานนาน
เราเลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายดีกว่า ให้เขาเห็นเลยว่าเราอยู่แถวนี้
อย่าให้เขาเห็นได้ว่าเราอยู่แถวนั้นใช่ไหม
ต้องจะเล็กเล็ก
ชอบชอบ
เล็ก มึงบอกเสียงต้นไม้ไปอย่างนั้นเหรอวะ
ผมก็ทำไมไม่ได้ไม้อ่ะ ยี่กุนตีน
เป็นดอวเตอร์
กดเก็บไม้ยังไงเนี่ย
ได้แล้ว
อ้าว what
ก็ตีก็ตีไม้มึงไง
อ๋อ
ไอ้ไก่
มองไม่เห็นไว้
ไก่ ไก่ ไก่
เงี้ย
ทางแหวง
โอ้โหตีทีที่เจ็ดโอ้โห
เยอะเยอะเยอะขอบอก
โอ้พระเจ้า โอ้ อ้าว
<laughs> ลงป๊อป
อือหือ
บอกขอมาขอมั่งขอจะเอาไปครับ อ่า
เงียบ เงียบ
อือหือ
โอ้โหแต่แค่นี้ผมขอหน่อยเปลี่ยนกัน นะ
ไม่ผมจะเอาไปครับสุดฐาน
โอ้ยเหี้ยเสียง
สองอันสุดท้าย ได้ได้ขวานมาแล้วเว้ย
อ่ะ
เอ้ยกดผิด
อ่ะอ่ะ
ออกมา ปึ๊บอ่า
crafting ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวอ้าว ทำไมมันต้องเอ้ยมันมันดูทับทามได้ใช่ป่ะแต่วันนี้รู้สึก ไม่ได้ด้วย
crafting ไหนดูซิมันคืออะไร
ตัดไม้ดีกว่าต้องไปกินอาหารทำไมวะกู อืมตัดไม้ก่อนอืมอืม อืม อืม
โลกแล
อืม
workbench อ๋อ workbench เนี่ยอ้าวขาดหิน
ไม่เป็น
ไปห้าชิ้นเหรอ ถ้าจะทำ stone axe แน่ นี่หินสินะ เล่นอะไรเนี่ย
ได้ยินเสียงชัด
ชัด
ได้ยินเสียงชัดไหม
จัดครับจัด
ชัดปะ
ชัดครับชัดครับ
อ๋อโอเค
พูดดีๆก็ได้นี่
พูดพูดไปพูดมาเดี๋ยวกลายเป็นชัดอัพไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ละ
พอเหอะปล่อยให้เขาวิ่งไปเราก็สร้างทิศทาง
โอ้มือใหม่หัดเล่น
ไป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 เราคุยในไมค์อะไรเนี่ย
แค่สามสิบอันผมมีประมาณเจ็ดสิบอันอะ อ๋อนี่ไง wooden door ครับ
คุณคุณคะแล้วคุณเอามาวางเอ้ยคุณเอามาให้ผมผมจะผมจะลองดูมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดไอ้นี่เฮ้ยแคปไฟเนี่ยต้องต้องคราฟเลย คุณจะไปเดินดองไอ้ของไหนแล้วกั่น
ห้าสี สองสอง หนึ่งสองเจ็ดอ่ะศูนย์
ไฟดำอะไร
ไปโยนะประตูเหลือแค่นี้นะ
ทำไมก็ทำเสียงอย่างนั้นด้วยวะ
กำลังเนี่ย
เฮ้ยแบบนี้เลย
อ้าอ้า โอ้ย
เออปึ๊บ
แสบคอ
โอเค
โอเค
แล้วเปิด
อ่ะอ่ะ
unlock แชงล็อก
เปิดไงวะ
นี่อันนี้ password อ่าอะไรดีอะ
เยอะ
หนึ่งห้าเก้า
เงียบ
โอเค
นี่ no เดี๋ยวประตูค้างไม่ไม่ใช่เปิดสิ
กดกด
เงียบ อ่ะ
เอ้า
อ่ะ
ปิดดิ
เออปิด
เปิดดิ
ปิดเปิดอ่าปิดเปิดเฮ้ยอ้าวได้แล้วเหรอ
โอเค ใช้ได้ เออผมล็อกไว้ได้ด้วย อ่า
เอาไอ้เหี้ยเสียบคอ
โอเคได้เนื้อมาแล้ว รอเช้าแล้วกันนะชาโคเอาออกมา
เจ้ากวางน้อย ไม่ไม่ไม่ข้าเป็นเพื่อนเจ้าเจ้าอย่าทิ้งข้านะไม่ข้าเป็นเพื่อนเจ้า
เขาเป็นไรของมึงเนี่ย
ข้ารู้จักกับเจ้ามานานสิบปีแล้วทำไมเจ้าต้องทิ้งข้าเลยไม่เหมือนเฟียนที่รู้จักแค่วันเดียวก็ไม่ทิ้งอ่าอย่าอย่าอย่าวิ่งหนีข้าจะตามเจ้าให้จนสุดโลก
ผมได้ยินแล้วแต่ว่า จะ จะจะฆ่ากวางเขาได้ยินว่าผมต้องเราต้องทำธนูก่อนไม่ใช่เหรอ่
เย่เย เพื่อนรักข้ารู้ว่าเจ้ารักข้าโอ้ my god เจ้าอย่าวิ่งต่อเลยข้าเพิ่งตบเจ้าได้แค่สามทีเลย
ตบได้ไงวะ
เจ้ากวางน้อยนายอย่าหยุดเอ้ยไม่ใช่นายอย่าวิ่ง
<laughs> นายอย่าหยุด
เยี่ยมเพื่อนเจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไปแล้วเจ้าก็จะเป็นอาหารของข้าตลอดไป งับ
เขาบอกกูได้
สไลด์ไปเจ้าหิน
ทำไมกูไม่ได้สโตนหรือกูได้จะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รู้สึกอ้าว หมดแล้ว
เดี๋ยวเราก็เดินหาต่อก็ได้เพื่อนเดี๋ยวเอาแรม
โอเคโอเคโอเค
ไปเดี๋ยวอีก
ไม่ อย่าอย่ามายุ่งกับโอ้
อืม
อย่ามายุ่งกับกวางเพื่อนข้า
อืม อ่ะ
อย่าอย่ายุ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยปอมผมว่ารู้สึกแปลกๆนะ
ทำไม
ทำไมกวางมันตายง่ายมันไม่มันไม่วิ่งหนีวะ
กวางสติ เฟื่องมาแล้ว
แต่ คือผมบอกไม่วิ่งก็ไปปกติไม่ต้องวิ่งหนีเลยนะ
เฮ้
ระบบไม่ปิดการคราฟอ๋อ อ๋อมันปิดการคราฟเสื้อ
อ้าว เล่นดูไม่ได้พูดเป็น เงียบเอาเอาเอาวางเอ๊ะ
อ๋อเพื่อเอาไม้มาทำวูดแพ็คหน่อยดี
เดี๋ยวก่อน
จะได้เอามาเอ้ยหาผมหาไอ้พวก กิ่งไม้มันแบบมันตั้งไว้เลย
ทำไมจะปิดการคาบเสื้อด้วย ข้าไม่รู้ยังไง
เฮ้ยนั่นไงโอ้พูดถึงไม่ทันขาดคำเห็นแล้วต้องรีบตัดก่อนที่จะมีใครมาดู ที่ไม่ใช่ป๊อป
อ๋อ เฟียส
อืม
คาบเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าไม่ได้เลยอะ
<laughs>
<laughs> สักอย่างเดียวที่ทำมามันเพื่ออะไร
ให้กูไปหาพวกนี้มันหมายความหิน
สวัสดีครับ
อะไรครับมีคนรักคุณ
เนี่ย ยังยังตัดไม้
คุณจะไปบอกอะไรเขาอ่ะ ต้องบอกกูทำอะไรให้มึงว่ามึงมันมึงพูดเนี่ย
มึงมาทำกูทำอะไรมึง Yo, we spin we lie I can cut ว่า
สองคน
ไอ้กุนละ อ้าวเฟียสมีคนมา
เอาไว้วิ่ง
มีคนมา
เราวิ่งไล่กัน ป่ะป่ะแล้วเข้าบ้านตัวเองเล็กๆรังก็ทำเหมือน อีกห้าสิบวิจะได้สร้างพื้น
สั่งกันตัดไม้อย่างรวดเร็วอ้าว ต้นไม้ไม่มีไม้ แล้วทำไมแล้วไอ้ต้นนี้มันไม่ใช่ไม้เหรอวะ เหี้ยคนทำ
ก็มันไม้มันหมดแล้วนี่หมดก็ต้องรอ
ไม้หมดแล้วดูมันดิโอ้โห ราศีเกิดงามสง่าโอ้ตายแล้ว ชีวิต ปวดหัวเลย
แล้วมันวิ่งไล่ตามกันทำไมวะ
เฮ้สวัสดีนายอีกแล้วเหรอโอ้ เพิ่งเจอได้แป๊บเดียวมาแย่งตัดไม้อีก <laughs>
เออใครเรียนแบบ บี อาร์ เอฟ มาเจอกับเจเจหน่อยเอ้าผมไม่เคยเห็นพี่พี่เบลิเฟอร์เขาเล่นเขาเล่นรัดเลยเนี่ย
เรียนแบบอะไรวะ เออ นั่นดิ อ่ะไม่มีต้นไม้เหลือแล้ว
ต้องรอเดี๋ยว รอรออีกสองอันดีกว่า จะได้คาบคาบบ้านใหญ่ๆ เล็กๆใหญ่ๆใหญ่ๆเล็กๆเอ้ยวางตรงไหนดีป๊อป
ฮะ
ที่จีนหาเราวางตรงไหนดี
อะไรวางตรงไหนนะ
ถิ่นฐานเราวางไหนดี
วางข้างบ้านแล้วแหละ
ข้างบ้านเล็กเนาะ
อืม
ตรงนี้แล้วกัน
มี บี อาร์ เอฟ นะตัวปลอมมาด้วย จะอะไม้หมด ในที่สุดอาเหยก็ไปเยอะแล้วครับงับ
เปิดประตูดิ
อ่ะ ดอล็อก
บอกลองกด E กด E ค้างดิ มันมีอะไรมั่ง
เอเธอร์โค้ดเยี่ยมรหัสอะไร
หนึ่งสองสามหนึ่งมั้ง
หนึ่งสองสามหนึ่ง อ่ะ โอเค
เปิดประตูธรรมดาธรรมดาแล้วได้ลองดิเปิดธรรมดาดิได้แล้วใช่ป่ะ
ได้ละ
โอเคทีนี้ก็สบายใจไม่มีใครเปิดประตูเราได้แล้วเว้น
อืม กินเงียบอือหือขอบขอบขอบ
มึงบอกมาดิว่า metal fragment อยู่ไหน
ไหนอยู่ ไหนวะขอหาแป๊บนึง มันชื่อ Stone Hatchet ไม่
มึงหากู
Stone Hatchet อะ
เอาแล้วป๊อปมันป๊อปมันเป็นขวาเลยนะ
ขวานเลยเหรอของผมมันเป็นแบบไม่เหมือนเป็นรอยหินแยกอะ เฮ้ย
เป็นหินแล้วแบบเป็นคุณเห็นผมถืออะไรอะ
ขวาน
ขวาธรรมดา
ใช่สายตาคนอื่นละมั้ง
ทางนั้นเป็นบั๊กแล้ว
<laughs> บักติดการมองไอเทมนะครับ ทำไมมันมีเครื่องบินตัวนั้นวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเรียกกันว่าอะไรวะ airdrop อะ
เฮ้ยต้องรีบไปใช่ไหม
แต่เราไม่ไป ไม่ไปอ่ะ
ดีไหมครับ
เดี๋ยวมันเสือกเปิดเดี๋ยวมันเปิด พี วี พี ขึ้นมาไม่เป็นเรื่อง
นี่สัญญาณเตือน พี วี พี เนาะ ตอนนี้ผมกำลัง
จะ เป็นชิด
จะไต่ไปบ้านเรืออ่ะแล้วทราบว่าเพื่ออะไรทางขึ้นเนี่ย
ทำไมวะ
ใครรู้บ้างว่าผมเห็นอะไร ผมเห็นไอ้ตัวดำๆ
เป็นคนไงควาย
ที่เจอในตอนเฮ้ยอย่าเนี่ยหมาป่าโอ้โดนกัด
หมาป่า
โอ้หมาป่าหรือหมาวะ เหี้ยกัดแรงโอ
ป๊อปหลบเข้าบ้านก่อนหลบเข้าบ้านก่อน
้เฟีย มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พอโหดเลยดิ
เนี่ย
เฮ้ยอย่าหามาหากู
ไม่ได้แดกหรอก
มึงหลบ มึงมามึงมาทางนั้นแหละเออเออหนีไปหนีไปเออหนีไปเออ
อะไรวะ
ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมคาธนูก่อนผมต้องคาธนูก่อนผมผมคาธนูได้
ปล่อยมันไป
ต้องตัดไม้ก่อน
น้องจ๋าน้องจ๋าอย่ามายุ่งกับพี่นะน้องพี่ก็รู้ว่าน้องหน้าตาดี
ยัง ตาดีทำไมกูว่าแม่งเป็นกูอยากรู้จริงแม่งไปแม่งไปทะเลมาอะไรวะเนี่ยแม่งตากมันสงสัยแม่งอบผิวเยอะ ดำเลย
เองบุกไม่หาพายเครียด <laughs>
กูยังไม่รู้เลยไม่ใช่มุกเหรอเนี่ยกูก็พูดไปงั้นกันแหละ
พูดเงินงั้น
อีกสองอันอีกอันเดียวอีกอันเดียว อีกอันเดียวโอเค มาสร้าง เดี๋ยวนะธนูธนูยังไม่แน่ใจว่าจะ
เฮ้ยเฟียสให้เอาอาหารใส่เข้าไปในช่องคุกเลยใช่ไหม
เออเอาเนื้อใส่เข้าข้องคุกแล้วก็เปิดแล้วก็กดตัว อี เปิดมัน
อ๋อเปิดยังไงวะ
กดตัว อี ให้มันให้มัน
อ๋อเปิดให้เปิดไม่ใช่เปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
เฮ้ ย ป๊อปอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะอยู่นอกบ้าน
นอกหรือหน้า
หน้าบ้านเลยด้วยซ้ำเอาวิ่งไปแล้ว
อืมทำไมยังกินเนื้อนี่ไม่ได้วะ Animal fat what มันเนื้อป่าวะ
ไม่ใช่เนื้อมันเป็นไอ้นี่เป็นไขมัน
อ้าว ก็นึกว่าเผาไขมัน
เอาไขมัน
เผาผลาญ
เพื่อ เงียมุง
ดูหมาน้อยควายรักกันนะครับ
อ่ะ
ฟรายเลย
เดี๋ยวลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เต็มเต็ม
เอ้ย เอ้ยอะไรวะโอ้โห
ป๊อปลบ
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
บอกกูก็บอกมึงอย่าไปหาเรื่องหมา
ไม่ได้ไหนหาอ่ะโดนช็อตเดียวตายเลยเหรอ
ตายแล้ว นี่เน่ยิงซ้ำอีกลูกยิงสองดอกตาย
อืมอืมเฉือน
เอามากูเอามากูกดเปลี่ยนไม่ได้อ๋อเปลี่ยนนั่นแหละมึงให้มึงแบ่งให้กูมั่งดี
เฉือน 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 จะเอาโค้ดอะ
ใช่
เฉือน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  เยี่ยม
มึงไม่แบ่งกูเลย
จะนำจะนอน
ได้เลือดได้ถุงเลือดว่ะ
อ่ะ ไม่
ไว้มืดเลยวะ
เรารู้สึกเหมือนชีวิตเรามันต้องแข่งกับเวลาด้วยนะ ทำไมกันนะ แล้วทำไมเขาต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยนะ
มึงกลาง
อ้าว
เอ้ยเอาไปมึงดูข้างบนแล้วแต่มึงดูแล้วมึงจะเห็นควันมึงลอยเต็มเลย
<laughs> ป่าว่าเลิกละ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 ร้อนจริงอ่ะทุก เพลงมาร้องคนละอย่างไม่ใช่เหรอวะ
เมืองเบนบอกหนึ่ง
อือหือ
ปิดปิดประตูกัน
Open เนื้อย่างเงียบเฮ้
มึงแบ่งให้กูเลยดิ
อ๋ออ๋อแล้วก็เอาไม้บางส่วนไป
มึงกดที่ขวาแล้วมึงก็แบบแบ่งมันจะมีคำว่าไอ้เนี่ยสปีดอะมันจะแบ่งครึ่งให้
split แบ่งครึ่งอ่าสิบสามชิ้นเอาไปไว้เงียบเอ้ยเยี่ยมไม่ใช่เยี่ยมเอ้ย
โอ้ ใส่เข้าไป เปิดไฟอย่างงี้
ช่วยกันใส่ แพ็คลูกธนูอันหนึ่งจะได้แค่สิบ ชิ้นเนาะ เยี่ยลูกเรียกธนูเป็นชิ้น
เดี๋ยวไม่ใช่แม่งแฮกเลยแม่งแฮกลูกธนูได้เหี้ยแฮกปุ๊บเหี้ยเพื่อนมีเป็นร้อย
อย่าอย่าเชียว
<laughs> ป๊อปมีเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
สองชิ้นอย่าเปลี่ยนเรื่องดิเฟียสอย่าเปลี่ยนเรื่องดิ
สองชิ้น
เปลี่ยนเรื่องทำไม
โยนไปปึ๊บโอเค เอาไปอีกชิ้น
เงียบ
ปึ๊บโอเค
เงียบ
ครบสี่ชิ้นเหลือสี่ชิ้น
เฟียสดูหน้า
โปรเตนเท่าไหร่วะ
เฟียส
โว้
หน้าผมเป็นอะไรไป
ฮะ
หน้าผมเป็นอะไรไป
สปินทำไมสปินทำไมสปินทำไม
อ่ะอ่ะ ไหนเฟียสลองทำให้ดูดิ
แล้วไปทำไม ทำไงคุณทำไง
เลื่อนเมาส์ไปมา โอ้มันได้แค่สปินสปินเหรอ งั้นเฟียสดูนี่นะหนึ่งสอง
ทำอะไรมึงเนี่ย คุณดูหัวผมดิล็อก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  ทำอะไรวะ
ทุยเล่นอะไรวะเนี่ย
ถามไหม
ข้าจะฆ่าเจ้าเออเออ
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เออเออ จะ
ไอ้ปักปักเลยไม่ปัก
เออข้าโดนยิงและข้าดูตัวเองไม่ได้ เฮ้ยทำไมไม่เห็นเท้าตัวเองวะ
ไอ้มึงยืนนิ่งๆเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่ายเดี๋ยวเฮีย มึงมึงเก็บของมึงเก็บของเนี่ย
อืม ไหนวะ
เดี๋ยวหันมาหันมา เดี๋ยวมึงยืนนิ่งๆนะ เออมึงอย่าถือธนูดิมันมองไม่เห็นเอาไปแล้ว
เฟียสเดี๋ยวผมขอยิงคุณแล้วกันจะได้เห็น เงียบ เมื่อ
ไอ้เหี้ย
เฟียส โอมลูกธนู โอ
ไอ้ปัก้ไอ้เหี้ยทำไมกูเห็นธนูมึงมึงปักอยู่บนหัววะ
เฟียสอมลูกธนูโอ้ my god ชีวิตเหี้ยอมในลูกปากสงสัยมันหอมหวานอร่อยกลมกล่อม โอเคอะ
มีมาแถวนี้ไม่ได้
ทุกคนลองมองดวงจันทรานั่นสิ รู้สึกมันสวยงาม แต่ฉันว่านะ
ผมว่ามันกำลังผมว่ามันกำลังร่วงไง
เดี๋ยว ฉันว่าไอเนี่ย เทียบกับไอเนี่ยไม่ได้เลย
เอาหินมา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่มันหินนี่ดีกว่า
อ่ะเอาไฟไฟหมด